สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้จะรีวิวชุดแสก ชุดเดทชุดแสกชุดเดียวกันละค่ะ นี่ค่ะ ผ้าทอมัดหมี่ ของจังหวัดลพบุรีนะคะ บ้านหมี่ทอเองค่ะนี่ค่ะ สวยไหมคะ เล่นลายให้ลูกค้าค่ะ เพราะลายบนลายล่างเหมือนกันแต่ ตัดทางนี้แล้วผ้าไม่พอก็ขึ้นไปต่อ เอาชายขึ้นไปเล่นลายอยู่ข้างบนค่ะ นี่ค่ะสวยไหมคะ เล่นลายให้ลูกค้าค่ะเพราะเป็นผ้าต่อ ความยาวไม่ได้ค่ะเพราะต้องตัดลายนี้ความยาวไม่ได้ก็ต้องต่อด้านบนนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยต่อด้านบนนี้ค่ะ ต่อแต่ก็ต้องเป็นให้ลาย ให้มีขอบลายก็จะได้เหมือน กับตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ค่ะ เนี่ยลายเนี้ย ลายนี้ กับลายนี้ ก็จะเหมือนกัน ก็จะดูไม่ออกว่าเป็นผ้าต่อ คุณลูกค้าดูออกไหมคะว่าเป็นผ้าต่อ นี่ค่ะ เนี่ย ข้างบนนี้ กับลายนี้ชิ้นเดียวกัน ต่อตรงนี้ นี่ค่ะต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้ ออกแบบปกใหม่นะคะ ปกคอบัวแต่แต่งให้ดูย้วยหน่อย จะได้ออกมาอ่อนหวาน คอบัวแต่แต่งย้วยหน่อยค่ะ ลายสวยไหมคะนี่ค่ะ นี่ลายชายล่าง สวยไหมคะลูกค้านี่ค่ะ คนนี้ตัดหลายชุดแล้วค่ะตัดแต่ชุดแสกเอาผ้ามัดหมี่มาตัด โดยมากจะตัดเป็นชุดแสก นี่ค่ะ รีวิวให้ดูแล้วนะคะ วันนั้นที่เห็นผ้านี่ค่ะนี่ค่ะผ้าเหลือ นี่ค่ะผ้าเหลือ นี่ค่ะผ้าเหลืออยู่นี่ค่ะ ผ้าเหลือแค่นี้ค่ะ อันนี้เป็นของ คนใต้นะคะนี่ค่ะ เนี่ย ตัดกางเกงค่ะตัดกางเกงกับตัดชุด นี่ค่ะ ส่งมาจากใต้ อันนี้ผ้าตัวอย่างนะคะ เสื้อตัวอย่าง เขาจะส่งเสื้อตัวอย่างมาเงี้ยตัวหนึ่งแล้วก็เขียน โน้ตติดมา เขียนรายละเอียดเอวเท่าไหร่ วัดตัวส่งมานะคะ แล้วก็มีแบบมาให้ดูตัว นี่มาจากใต้นะคะนี่ค่ะ ผ้าตัดเยอะค่ะ อันนี้ผ้าตัดทางนั้นนะคะ แค่นี้นะคะคุณลูกค้า